โอเคแล้วนะ
พร้อมนะ
วันนี้ค่ะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
โอ้ลงมาพอดีอย่างกับรู้คิวว่าตอนลง
โทมัสอ่าเป็นไงบ้างความรู้สึกของการเปิดตัววันนี้
โอ้
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก I'm shocking right now
อ่า
ตกใจ
เออ
คนเยอะมาก
อ่า
คนมาหาพวกเราแบบทั้งสี่บ้านเยอะมากๆเลยอะ
อืมใช่ เหมือนรวมรวมตัวแบบว่าหลายๆคู่ด้วย
Everyone เลยค่ะ
ใช่
อืม
ดีใจดีใจค่ะ
เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์ที่แบบฟอร์มยักษ์อะค่ะหลายๆคนก็คือแบบทั้งรอดูและอยากดูอะไรอย่างเงี้ยอืมตัวเราเรื่องเรา
อยากดูเหมือนกัน อยากดูเหมือน
อ่ะอืม
จริงๆก็อยากดูเนื้อเรื่องมันก็แบบเข้มข้นน่า
กัน
อ่า
ติดตามอยู่แล้ว แล้วพอแบบว่าได้มาร่วมงานกับพี่ๆคนอื่นด้วยก็ดีใจค่ะดีใจ
ใช่น่าจะสนุกกันมากเลยค่ะเวลาเปิดกล้อง
อย่างเรื่องของเราอะค่ะ spoil ได้ไหมว่าแบบอ่ะเอาเอาที่เอาแต่ในเรื่องเล่นเป็นอะไร
อะฮะ
character เป็นอะไรเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็ฟรีนรับบทเป็นเอ่อตำรวจค่ะเป็นผู้หมวดที่แบบว่ามันก็เหมือนเป็นบอดี้การ์ดที่แบบต้องดูแลเจ้าหญิงใช่เจ้าหญิงบลูใช่ค่ะ
เบกกี้นะคะ <laughs> รับบทเป็นเจ้าหญิงแคทเธอรีนบลูเดเลนาแห่ง
<laughs> เออ
เออ
ประเทศแมนดารินค่ะ <laughs> ท่องมาเลยค่ะ
เอาเอาเอา ใช
เออต้องมาเลย่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชื่อยาวมาก
เนื้อเรื่องมันก็แบบว่ามันจะมีแคทเธอรีนอีกคนนึง
ใช่ใช่ก็จะแบบ
ใช่ปลอมตัวมาเนาะ
มีคนร้ายเข้ามาอีกคนหนึ่งซึ่งอันนั้นก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืม ใช่เราก็ต้องแบบบูบูเยอะหน่อยค่ะเรื่องนี้เป็นตำรวจก็ต้องแบบว่าคอยปกป้องเจ้าหญิง
ชอบอยู่แล้วเนาะการบู๊
อ๋อไม่ได้ชอบเท่าไหร่พูดตามตรง
อืม
<laughs> แต่ต้องต้องต้องไปเรียนคิวบูหรือไปเรียนอะไรยิงปืนอะไรเพิ่มไหมคะพี่
คิดคิดว่าน่าจะต้องผ่าน ผ่านการเวิร์กช็อปพอสมควรแน่นอนค่ะใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็ก็หนักหนักหน่วงอีกอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
อืม
กว่าจะออกมาเป็นซีนหล่อเท่เหมือนที่เห็นใน teaser เมื่อ
ใน teaser
โอ้ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้วิธีการจับป
กี้
อื
ืนแล้วก็จังหวะท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเอาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
ม อืม
พอมีคิวบูอะหลายๆคนก็จะกลัวเรื่องแบบผิดคิวอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยตัวฟรีนแบบมี save save ตัวเองยังไงไปบ้างสำหรับถ้าเกิดจะต้องถ่ายในอนาคต
โอ้จริงๆฟินก็พยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุดแต่ว่าถ้าถึงถึงตอนตอนไหนที่มันยังไม่เกิดขึ้นที่มันจะแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ทำความเข้าใจได้เพราะว่าเราก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าก็
อืม
อืม
พยายามระวังตัวให้ได้มากที่สุดแล้วก็ฟินว่า warm มากกว่าทำความคุ้นเคยคุ้นชินกับการที่แบบว่าโอเคเราต้องไปท่าไหนต่อหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยเรามีเราจะมีโค้ชอยู่แล้วก็ค่อนข้างพยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุดแหละค่ะ
อืม
อย่างเบคอะคะในเรื่องเราเป็นเจ้าหญิงแบบไหนหวานๆซนๆหรือว่าเป็นยังไงคะ
ครับ
เล่นเป็นตัวเองไหมคะ
<chuckles>
<laughs>
ก็อาจจะมีความคล้ายตัวเองแหละ <chuckles> ก็จะเป็นเจ้าหญิงที่มีความ modern princess หน่อย ก็คือแบบว่ามีความหวานแหละ ก็เข้ากับทุกคนได้ดี แต่ก็จะมีความแบบ stand up for myself เยอะอยู่ ใช่ แล้วก็เป็นเจ้าหญิงที่เก่งมากๆ จากที่อ่านนะ พูดได้หลายภาษาด้วยก็
อ่า
น่า challenging ดีค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบอะไรที่เป็น princess อยู่แล้ว แล้ววันนี้ได้มาแบบสวมแบบ
อ่ามีมงกุฎ
อ๋อรู้สึกว่าแบบ I'm a princess <laughs>
อ๋อ
แสดงว่าแบบถ้าได้เล่นน่าจะฟินเลยใช่ไหมคะเบค
ใช่ น่าจะสนุกค่ะ
อ่า
เพราะว่าจะมีเป็นสอง character ค่ะ
อ่าอืม
โอ้
ซึ่งก็
<chuckles>
ซึ่งก็
<laughs>
<laughs> ซึ่งก็เดี๋ยวรอว่าจะเริ่มถ่ายกันเมื่อไหร่ยังไง่
ใช ค่ะ
อืม
Coming soon.
Coming soon แล้วตัวหมดเวลาเหรอ
ยัง
ยัง
แต่ว่าน้องฟรีน
หรือว่าหมดเวลา
ทำงานกับพี่ฟิวเหมือนมันก็เข้าขากันไหมคะเพราะเราเคยร่วมงานกับพี่ฟิวมาแล้วทั้งสองคนเลย
โอ้จริงๆไอเคยร่วมงานมันเป็นเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันก็เคยร่วมงานแต่ว่า
ใช่
ในทุกๆซีรีส์ในทุกๆเรื่องที่ที่เราได้รับอะค่ะเราก็ต้องมาปู character ปูพื้นหลัง background กันใหม่หมดเลยแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจการเป็นสอง character อีกรอบหนึ่งว่าเออกว่าเขาจะเริ่มรักกันหรือว่าเขาเรียนรู้กันแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยอ่ะมันมันก็คือใหม่หมดเลย
อืม
ทุกเรื่องแบบไม่เหมือนกันสักเรื่องก็เลยน่าจะต้องปูใหม่หมดเลยทั้ง character background ตัวละครเป็นยังไงเริ่มใหม่หมดเลยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องเราจะมีแบบ moment แบบหวานๆฟินๆบ้างไหมเพราะว่าแบบอ่าอย่างฟรีนก็คือบู๊อยู่แล้วโดย character มีเยอะไหมคะเรื่องนี้ซีนแบบ
อืม
อา
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักให้แฟนๆได้แบบว่า
เธอก็ ดูจับใจ
ยิ้มยิ้ม
อู้น่าจะน่าจะมีแหละหนูว่ามันก็ในเมื่อเขาเริ่มรักกันหนูว่าก็น่าจะน่าจะมีให้เห็นกันบ้างแหละค่ะ
ตาม storyline
อ่า
ใช่ ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่ซีรีส์อย่างเดียวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแผนงานมากมายไปทั่วโลกอยากให้แบบฝากถึง inter fan หน่อยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อู้รอบนี้ถ้าสมมติว่าเราได้ซีได้ทำซีรีส์ทั้งสี่เรื่องสี่คู่ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเราจะอาจจะได้เจอกันเยอะขึ้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมี
อืม ใช่
meeting กันเนาะต่างประเทศด้วยก็ฝากแฟน
ฝากทุกคนนะคะ แบบไปเจอกันได้นะ หรือถ้าเราแบบแวะไปประเทศของใครก็มาเจอกันได้
ๆใช่สนุกแน่นอนค่ะ
ใช่ ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ